สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้ค่ะค่าเงินยูโรราคาน้ำมันนะคะก็กดดันราคาทองคำค่ะ โดยเปิดตลาดนะคะมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง นะคะ ราคาทองคำในช่วงเช้าสามารถ rebound กลับขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากได้รับแรงกดดันนะคะ จากการที่ เอส แอนด์ พี ปรับลดอันดับเครดิตระยะยาวแบงก์สเปน สิบห้า แห่งนะคะ ประกอบกับตัวเลขเศรษฐกิจของยุโรปที่ไม่ได้แสดงทิศทางบวกที่ชัดเจน รวมไปถึงนักลงทุนยังมีแนวโน้มชะลอการลงทุนก่อนการประชุม อี ยู Summit ในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะ ก็กดดันให้ราคาทองคำหลังจากที่ชนแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ก็อ่อนตัวลงมานะคะในวันนี้ ทั้งนี้ค่ะนักลงทุนนะคะต่างจับดูการขอความช่วยเหลือของสเปนและผลสรุปการให้ความช่วยเหลือกรีซนะคะ ดังนั้นก่อนผลการประชุม อี ยู Summit นะคะก็ยังคาดว่าราคาจะยังคงแกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ สำหรับในคืนวันนี้นะคะมีตัวเลขสำคัญได้แก่ดัชนีราคาผู้บริโภค ข้อมูลเงินไหลเข้าสุทธิ ยอดผลผลิตภาคอุตสาหกรรม อัตราการใช้กำลังการผลิตรวมไปถึงตลาดดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยนะคะ ลองดูว่า ตัวเลขจะเป็นยังไงและมีผลกระทบต่อราคาทองคำในด้านใดนะคะในคืนวันนี้ค่ะ สำหรับภาพกราฟทางเทคนิคในราย สี่ ชั่วโมงนะคะ ก็จะเห็นว่าหลังจากที่ราคาทองคำเมื่อวานนี้ไปทำโลที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เกือบบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะคะ ก็ rebound กลับขึ้นมาได้ โดยนะคะติดแนวต้านสำคัญตรงเส้น moving average สองร้อย นะคะ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ก็อ่อนตัวลงมาค่ะ ทั้งนี้ยังคงทรงตัวอยู่แถวบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เจ็ดสามสิบแปด ประมาณนี้นะคะ ซึ่งสัญญาณทางเทคนิคไม่ว่าจะเป็น Stochastic และ อาร์ เอส ไอ นะคะ ยังมีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นได้ต่อ แต่ก็ต้องรอดูว่าจะผ่านแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ไปได้หรือไม่นะคะ ถ้าผ่านได้เรายังมีแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ หลังจากที่จากภาพกราฟรายวันนะคะ หลังจากที่ราคาทองคำนะคะ ไม่สามารถผ่านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ไปได้นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงพักฐาน ตอนนี้นะคะ ราคายังอยู่พักฐานในโซนที่หนึ่ง ก็คือแถวบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่งเชื่อว่ายังคงจะแกว่งตัวบริเวณนี้ไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ แต่ถ้าราคายังไม่สามารถทำ จุดสูงสุดใหม่ได้ แนวโน้มก็ยังคงเป็น sideway down ต่อไปก็คืออาจจะมีแนวโน้มหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ในระยะถัดไปได้นะคะ ทีนี้ ช่วงระหว่างนี้ก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านไปก่อน แต่ถ้าหลุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ นะคะ ก็ขอให้ตัดขาดทุนหรือรอมารับซื้อบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แถวนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากรูปแบบจะเป็นรูปแบบ Double Top นะคะ อาจจะมีการลงมาแรงถึงบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้ค่ะ แต่นะคะเส้น indicator ต่างๆ อาร์ เอส ไอ และ Stochastic นะคะ เริ่มอยู่ในโซน Oversold แล้วนะคะ ดังนั้นการปรับตัวลดลงอาจจะชะลอตัวในระยะแรกได้ ต้องรอดูให้ดีค่ะ ว่าจะลงที่ระดับใด ก็คือวันนี้รอ trading ในกรอบกันไปก่อนนะคะ และเมื่อหลุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เนี่ยก็ต้องมาตั้งฐานรับอีกที หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลงไปนะคะ สำหรับวันนี้ให้แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า และแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ